นี้พาเดี๋ยวพาดูเขาทำไดนามิกโหลดเทส
มันโอกาสมันจะล้มมันน้อยกว่าเยอะ
นะวัน
แผ่นเบรกโอกาสมันจะกระดกสูง
อ่าไอสี่สิบค่ะ อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้า เดี๋ยวลองดู
และและนั่งไอ้ลูกน้องพี่ปูบางคนอะห้าตันบอกให้ใช้ใช้ห้าตันใช้สามตันสามตันก็เพียงพอบอกให้ใช้ห้า
เดี๋ยวรอเขา อันนี้
สี่สิบครับจาน
เดี๋ยวดู อ่าหูอยู่ตรงนั้นน่ะ เบสเบสพี่ชอบเบส ง่ายด้วยเห็นไหมเวลาวัดก็วัดจากนี้เลย เอา ป้า
รอแป๊บรอแป๊บ
ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยอ่ะพี่ปูดูท่าแล้วอ่ะ ใช่ถ้าห่างแมคโครเอาไม่อยู่ก็เรียบร้อยอ่ะ
ลงมานี่นะลงมา
ใช่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวต้องลงก่อนนะ
พร้อมยิง
โอ้ เท่าไหร่แก้ว
มันแนวดิ่งมันโมแมนแนว
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู เท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบ แปดสิบเซนครับ
อ่าน
เราเอาร้อยห้าสิบ
อ่าใช่ ทิ้งแรกสามสิบได้ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า เอา พี่ชอบเบสเบสเบสพี่ เดี๋ยวหมุนลากให้แกหน่อย หมุนลากยามดูหมุนลากให้แกหน่อย เดี๋ยวให้หมุนตุ้มบน <laughs> เดี๋ยวให้ยามให้ยามจัดการ อันนี้ไอสี่สิบ safe load หกสิบ design safe load หกสิบตัน safety factor สองจุดห้าเท่า
บอกพี่ต้นแบบต้นไปเคลียร์พี่ดมหน่อยว่าเอา อย่างเงี้ยตุ้มอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยโอ้สบาย
เดี๋ยวพี่นี่แหละ จริง
เอาเลยพี่มันถ้าถ้ารูปเนี้ยรูปนี้มันเป็นสี่สี่เหลี่ยมคูณสี่เหลี่ยมมันไม่ใช่เป็นหนังหมู
แต่พี่สวยแต่พี่ว่ามันสวยด้วย
เออมันเป็นสี่เหลี่ยมไงมันเป็นตุ้มเหมือนเหมือนตุ้มเทสมันเป็นเหลี่ยมคูณด้านมันเป็นด้านคูณด้าน
เดี๋ยวสแกนนะ เดี๋ยวเราสแกนหน่อย
มันไม่เหมือนไอ้นี่ ไม่เหมือนต้มขาหมูต้มขาหมูมันจะเล่นมันจะไม่ตอกเข็มไง
อ่าฮะ ใช่ไหม
ใช้แรงจีอีกแบบหนึ่งแต่นี่มันแรงตรงไง
อ๋อ อันนี้ได้ใช่ไหม
อ่านี่มันสวยมันลงแรงแนวดิ่ง
เดี๋ยวบอกแก้วแนะนำซื้อไว้เลย เดี๋ยวจัดไป แล้วหน้าปลายตลับเมตรอะพี่ชอบ ระวังมือนะ น้องระวังมือ ไปไปเบสเบส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันไม่ถึงนั่น <laughs> อาเบสเบสพี่เบสนั่นน่ะปลายตลับเมตรหัวมันน่ะ พอ อ่าแก้วดู เดี๋ยวรอแก้วจัดการ แท่ง โอ้เป็นไงแก้ว เรียบร้อย
เมตร
เรียบร้อยไหม ได้อยู่แต่ว่าเอาอีกหน่อย เท่าไหร่แก้วอันนี้
มันจะร้อยประมาณร้อยหกสิบพอดีเป๊ะ
ร้อยหกสิบเอาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อ่าครับจะดูที่เมตรหนึ่ง
เบดเบดพี่ พี่ชอบอีกทีหนึ่งไอตัวตูดอยู่ตรงตลับเมตรไปไปเดี๋ยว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 
เอ็นลงก่อน
เลิกหมุน สลิงหมุน
เก่งสีแล้วเนี่ย
ระวังมือระวังมือ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ทางนี้
นี่นี่หัวแตกหัวแตก ไอ้คนนึงพี่
อ๋อ
ไอ้คนนึงพี่ อ๋อ ผมเรือเรา เห็นเรือมองนี่ เดี๋ยวตัวการไฟฟ้าอยู่เนี่ย เอาให้มันลื่นดิ
อายาม
สแกนสแกน
<laughs>
มองที่ไอ้เติมเตให้ได้ใจ
จัดได้นั่นใหม่สแกนต้องเอาอีตัวนั่นบน ตัวโค้งลงล่าง ต้นต้นช่วยมันด้วย
แหละไปแหละ
อ่ะให้ต้นเอาต้นจับผ้าใบไว้ก่อน ได้ไหม
เอ้ยเอาเอา
อ่า
พอนอนเตะแซมตลอด มาเว้ยเรือ
อ่า
เรียกขันโยเรียกขันโย นี่เออ
เบดเบด
พอนอนเตะแซมเหรอนี่เตะแซมเหรอเออ
เดี๋ยวนะ
เอามองมองตัวเองเนอะหับมองเธอไปหับใครดิ
อ่ะเห็นละ ได้ยัง ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวให้เขาเขียน
จริงๆมันก็พอได้นะแต่ว่าแล้วแต่ช่างอ่ะ
อ่ะ
ดูไหมอ่ะ
เบดเบ้ ผ่านแล้วแหละสองรอบแต่ว่าอยากอยากดู อันนี้อีกรอบหนึ่ง
ขาลอยขา
เบดเบดเบด
เด็ดมาทำเรา
โอ้
รางมันไม่รางมันไม่นี่ รางมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รางมันไปลงไปลง
ให้ตัวได้
เหรอ
เท่ง เรียบร้อยเท่าไหร่แก้ว
หนึ่งเจ็ดห้าครับ
โอเคผ่านพอละ
หนึ่งเจ็ดสี่
พอละเดี๋ยวช้ำ <laughs> เดี๋ยวมันช้ำสามรอบละ พี่จรูนถ่าย
ถอดเห็นยังถอดเห็นยัง ต้องออกไปข้างนอกเลย
เก็บเลยเก็บของเลยโอเคเรียบร้อยผ่าน